วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตราย
ป้าจะถวายไฟกระพริบอ่ะ วันนี้ป้าได้ทำตามที่บอกกับหนูไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไฟกระพริบสวย
พากันเดินกลับไปตั้งป้อมรอในทางเดิมอีก ถ้าเห็นลูกลูกวันเกิดเรา
วันนี้พี่ตามข่าวมาเหรอครับผม
ใช่ครับ
ยังไงครับพอเล่าฟังหน่อยได้ไหมครับผม
พอดีว่าเมื่อวันศุกร์ดูในเปิด ดูเจอในช่องไทยรัฐทีวี
ครับ
ตลอดข่าว
ครับผม
แล้วก็เห็นมา ไหว้พระที่นี่
ครับ
เอ่อ ไหว้ที่เขาในข่าวคือ เขาติดเตียงแล้วมาไหว้ที่ที่ทะขอท้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็
อ๋อครับ
อาการดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มาไหว้ไอ้ไข่ก็คือขอพวกขอโชคลาภการเรียนด้วยครับ
อ๋อ เราเห็นแล้วเกิดศรัทธา
ใช่ครับเกิดศรัทธาและอยากจะมาไหว้ที่ท้าวเวสสุวรรณคือจะขอให้ที่บ้านนะครับพ่อหายป่วยไวๆครับ
เลย อ๋อครับ แล้ว มาแล้วรู้สึกยังไงครับกับสถานที่อย่างนี้
รู้สึกอืมเข้ามานี่ก็ ทางที่วัดนี่ก็ร่มรื่นสงบดีครับ
ครับ แต่วันนี้ก็มาขอเรื่องพ่อป่วย
ใช่ครับก็
ครับ เห็นว่าให้ลูกเรียนด้วย
เอ่อลูกลูกมาจะให้เขาขอเรื่องเกี่ยวกับการเรียนด้วยครับ
อ๋อจะสอบเข้าเลยฮะ
ขอให้เรียนจบครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เสร็จแล้วเดินออกเลย
ที่นี้อวัยวะทั้งแปดอย่างจึงตกลงกับพื้น เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืนทำแบบเดิม พวกเขาจะต้อง
เห็นว่าวันนี้มาแก้บนให้ไข่นะครับผม
ค่ะ
แก้บนเรื่องอะไรครับผม
เรื่องการงานลูกค่ะ
ยังไงครับผม
คือประสบความสำเร็จพอดีค่ะ
คือขอว่าให้ลูกประสบความสำเร็จ
ใช่
เป็นงานแบบไหนครับพอบอกได้ไหมครับ
เป็น เขาได้เลื่อนขั้นเลื่อน
อ๋อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ตำแหน่งใช่
อ๋อแล้วเห็นว่าอธิษฐานที่บ้านด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าเคยมาแล้วค่ะก็จะมี
อ๋อ
ก็นึกถึงแล้วก็บอกไว้ค่ะ
อ๋อแค่อธิษฐานที่บ้านก็ยังสำเร็จได้
ค่ะ
โอ้
มากันบ่อย
อ๋อแสดงว่าไอ้ไข่ให้โชคบ่อย
จ้า
ครับผม
ก็หลายๆอย่างนั่นแหละบอกไว้
อ่า ขอบคุณมากครับโชคดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้มา
มาทำการแก้บนแม่ตะเคียนค่ะ ได้ถูกสามตัวค่ะ ก็เลยตั้งใจมาถวายชุดให้กับแม่
ค่ะ แล้วก็ มาตามเพจที่เขา ได้ถ่ายทอดไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาตามเพมาตามเพจค่ะ ที่พี่เขาได้ไลฟ์ก็ได้ทำบุญถวายเงินสร้างหลวงปู่ทวด ใช่ไหมคะ <laughs> ได้โอนสร้างหลวงปู่ทวด แล้วก็ได้นำชุดมาแก้บนให้กับแม่ตะเคียนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ